งานปาร์ตี้หรือการเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเทศกาลไหน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสุรามักเป็นที่นิยม แท้จริงแล้วมีอันตรายแฝงตัวอยู่มากมายนะครับ หากดื่มเป็นประจำจะทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับสุราตามมา เช่น โรคทางระบบประสาท โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น การดื่มสุราปริมาณมาก นอกจากจะทำให้เมาไม่มีสติแล้ว อาจเกิดภาวะที่เรียกว่าแอลกอฮอล์เป็นพิษ และดื่มแบบรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ ทำให้ตับไม่สามารถขับสารนี้ออกจากเลือดได้ทัน ระบบการทำงานของร่างกายล้มเหลว จนเกิดภาวะช็อกที่เป็นอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ในปัจจุบันยังพบว่ามีสุราผสมเมทานอล หรือที่เรียกว่าสุราปลอม วางจำหน่าย เมื่อรับประทานแล้วจะเกิดผลเสียต่อร่างกายมากกว่าสุราปกติหลายเท่า มีผู้เสียชีวิตจากการรับประทานสุราปลอมแล้วเกือบ10 ราย สุราปลอมมีราคาถูก เนื่องจากในกระบวนการผลิตจะมีการลักลอบเติมสารเคมีบางชนิด ทำให้เกิดแอลกอฮอล์เร็ว โดยสารผสมที่พบบ่อยคือเมทิลแอลกอฮอล์หรือเมทานอล เมทานอลเป็นแอลกอฮอล์ไม่มีสีชนิดหนึ่ง ใช้ผสมในงานอุตสาหกรรม เช่น น้ำยาเช็ดกระจก และน้ำยาทำความสะอาด แม้จะได้ชื่อว่าเป็นแอลกอฮอล์ แต่ไม่สามารถรับประทานได้เพราะมีพิษนะครับ หากรับประทานในปริมาณมาก อาจก่อให้เกิดภาวะพิษจากเมทานอล เมทานอลมีฤทธิ์ต่อระบบประสาท ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการได้ตั้งแต่ 1 ชั่วโมง จนถึง 3 วันหลังรับประทาน อาการต่างๆได้แก่ ตาพร่ามัว มองเห็นลดลง หรือมองเห็นผิดปกติทั้งสองข้าง อาจมองเห็นฝ้าขาวปุย คล้ายหิมะไปจนมืดบอด คลื่นไส้อาเจียน มึนงง ซึม ปลุกไม่ตื่น ชักเกร็งกระตุก และเสียชีวิตในที่สุด หากเราบังเอิญรับประทานสุราปลอมในปริมาณไม่มาก อาการมักไม่รุนแรง แต่ถ้ารับประทานในปริมาณมาก จนเกิดพิษจากเมทานอล จะทำการรักษาประคับประคองตามอาการ ร่วมกับการรักษาโดยใช้เอทานอล เหล้าปกติ ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นยาต้านพิษโดยตรง เพียงแต่สามารถชะลอการเกิดพิษจากเมทานอลได้บ้างนะครับ การวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการคือ การวัดระดับเมทานอลในเลือด โดยปกติร่างกายจะมีเมทานอลได้น้อยกว่า 0.05 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ระดับที่จะเริ่มเป็นพิษเมื่อมากกว่า 20 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อาการทางตาจะเริ่มที่ปริมาณ 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และถ้าระดับสูงถึง 150 ถึง 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และได้รับการรักษาไม่ทัน ผู้ป่วยมักเสียชีวิต การรักษาสิ่งที่ดีที่สุดคือการฟอกไต เพื่อกรองสารพิษออกจากร่างกายนะครับ สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ดังนี้ ปลุกผู้ป่วยให้ตื่น และพยุงให้อยู่ในท่านั่ง หากยังดื่มน้ำได้ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเปล่า หากผู้ป่วยหมดสติให้จับนอนตะแคงหรืออยู่ในท่าพักฟื้น คอยดูว่าผู้ป่วยยังหายใจอยู่หรือไม่ หากพบว่าหยุดหายใจให้ทำการช่วยหายใจ หรือหากพบหัวใจหยุดเต้นให้เริ่มการกู้ชีพด้วยการปั๊มหัวใจทันทีครับ